สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับจิตวิญญาณไร้ผู้ต้านของฉินหนานก่อนอื่นเลยต้องขอโทษด้วยนะครับที่มาช้าเพราะเครื่องปกติที่ผมใช้อัดมันเปิดอ่านไม่ได้ ผมก็เลยต้องลองใช้เครื่องอื่นอัดดูนะครับถ้าดีไม่ดียังไงบอกกันด้วยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสามารถรับมืออัจฉริยะจากสามมหาอำนาจได้เลย ถ้าหากจะมีคนที่สามารถต่อสู้กับเขาได้คงต้องมีแต่ฉินหนานเท่านั้นละ การแข่งขันในรอบที่สองสามมหาอำนาจเป็นฝ่ายชนะ <laughs> ฮ่าฮ่าข้าว่ารอบที่สามคงไม่จำเป็นหรอกใช่ไหมอย่างไรเสียพวกข้าก็ได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของแผ่นดินกลางแล้ว <laughs> ฮ่าถูกต้องแล้วแหละไม่ว่าจะแข่งขันยังไงผลการต่อสู้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงหรอกนะเพราะว่าพวกข้ายังไม่ได้เอาจริงในการต่อสู้ซะด้วยซ้ำข้าจะจะทนไม่ไหวแล้วนะรอบต่อไปข้าขอส่งจิวจิวเพื่อไปเอาชนะพวกเขา โอ้รอบที่สามนี้เขาส่งทั้งจิวจิวยางฉีแล้วก็วู่หมิงเป็นตัวประลองหลักด้วย ว้าวพวกเขาทั้งห้าคนเป็นอัจฉริยะที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับสิบอันดับแรกของการจัดอันดับจักรพรรดิทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วครั้งนี้ต้องชนะแน่ผลมันยังไม่ออกมาเจ้าก็อย่ามั่นอกมั่นใจไปนักซิ จ้านเสียนการแข่งขันในรอบนี้เจ้าจะเป็นคนตัดสินใจเจ้าสนใจออกไปสนุกกับพวกมดปลวกแห่งแผ่นดินกลางไหม เอาสิข้าก็อยากสนุกอยู่พอดี เจ้าพวกเศษสวะแห่งแผ่นดินกลางพวกเจ้าจงฟังข้าข้าหวังจ้านเสียเพียงผู้เดียวก็สามารถจัดการกับพวกเจ้าได้ทั้งหมดแล้ว เฮ้อพูดจาเอาซะใหญ่โตแพ้มาอย่าเสียใจทีหลังล่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องพูดมากแล้วมาสู้กันเลย เปลี่ยนร่าง กระบี่โลหิตสังหาร เฮ้อถึงตาพวกเจ้าต้องรับการโจมตีของข้าแล้ว วูหมิง ฟางสารชิง เอื้อ <laughs> พวกเจ้านี้มันยังกระเซสวะเลยนะทำได้เพียงอ้อนวอนขอให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปข้าว่าเสสวะอย่างพวกเจ้าคงไม่จำเป็นต้องฝึกการต่อสู้หรอกมั้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้าจะทำลายลมปราณของพวกเจ้าเอง กล้าดียังไง หยุดซะ เนธมินเจ้าต้องการหยุดข้าอย่างนั้นหรือ ได้โปรดใจเย็นลงก่อนแม้หวังจานเสียนจะทำให้เขาทั้งสองกึ่งพิการแต่เราต่างก็ไม่เคยบอกว่าเขาทำเช่นนั้นไม่ได้นี่ แม้ว่าหวังจ้านเสียนอาจจะโหดเหี้ยมไปหน่อยแต่เขาก็จัดการด้วยความสามารถของเขาเองเพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่ได้ทำผิดกฎ หากเจ้ายังยืนการจู่โจมเขาข้าว่าเจ้าคงทำสิ่งที่ไร้เหตุผลและไร้ยางอายลงไปแล้วละ ที่เขาพูดมันก็ไม่ผิดหรอกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้าจะพาพวกเขาทั้งสองไปรักษาเอง เผ่าพันธุ์มังกรราชาข้ารู้จักพวกเจ้าดี และข้ารู้ว่าเจ้าอยากที่จะสังหารข้า หากเป็นเช่นนั้นแล้ว เหตุใดเจ้าถึงไม่เข้ามาสู้กับข้าด้วยเล่า ข้าให้โอกาสพวกเจ้าในวันนี้ ข้ามิแยแสว่าพวกเจ้าจะส่งมาทีเดียวสิบคนยี่สิบคน หรือเท่าใดก็ตามใจพวกเจ้า ข้าพร้อมจะเจอกับทุกคนที่ยังไม่เข้าสู่ขอบเขตจักรพรรดิ ข้าอยากที่จะต่อสู้กับเจ้ายิ่งนัก ข้าก็ด้วย ข้าจะอนุญาตให้การประลองนี้เกิดขึ้นก็ได้ แต่เจ้าต้องไม่กระทำการซ้ำเดิมหากได้รับชัยชนะ ไม่ว่าอย่างไรเจ้าไม่อาจทำร้ายเขาให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ ไม่เช่นนั้นข้าจะปลิดชีพเจ้าไม่ว่าเจ้าจะมีผู้ใดปกป้องอยู่ก็ตาม ได้ ถ้าหากจักรพรรดิมังกรราชากล่าวมาเช่นนั้นก็ไม่เป็นไร ข้าจะให้เกียรติท่าน แปลกจังแฮะ ไหนว่าพิธีแต่งตั้งจักรพรรดิเริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่ทำไมไม่มีเสียงอะไรเลย ถ้าอย่างนั้นคงต้องใช้ตาซ้ายแห่งเทพเจ้าสงครามตรวจดูแล้วละ ฟึบ เอ๋นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ฮ่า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 ตราบใดที่พวกเจ้ายอมแพ้และยอมรับว่าอัจฉริยะจากทวีปกลางนั้นอ่อนแอ ข้าจะเลิกทรมานพวกเจ้าซะ ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ ช่างน่าขันยิ่งนัก ฮ่าดีมาก ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าจะทนได้อีกสักกี่น้ำ ฟึบ หยุดเดี๋ยวนี้นะ การขัดจังหวะการแข่งขันไม่ใช่สิ่งที่เจ้าควรทำนะ จักรพรรดิมังกรราชา เพียงแค่กระดูกร้าวนั้นมันยังห่างจากการพิการมากนัก ถ้าหากทนดูไม่ได้แล้วก็ก็ยอมแพ้ไปซะ จะให้ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ เจ้าก็สวยดีนะ แต่ทำไมถึงดื้อนักล่ะ ถ้าหากไม่ยอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็ใบหน้าของเจ้าได้เสียโฉมแน่ ยอมแพ้ไปซะ อย่าทำให้ข้ารำคาญสิ เอ๋ เจ้ากำลังลนหาที่ตายแท้ๆ เออเออ ฉินหนานในที่สุดเจ้าก็มา เจ้ากำลังหาที่ตายอยู่สินะ ในที่สุดเจ้าก็มาได้สักทีนะ ฮึ สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ